สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้ครับ
ผมสนุกครับ
ผมแก้มครับ วันนี้นะครับทางร้านเพื่อนช่างของเรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นตู้เชื่อมยี่ห้อ POLO นะครับ ตัวนี้จะแรงทะลุพิกัดเลยนะครับ รุ่น G I A N T หนึ่งห้าหนึ่ง ครับผม
ของในกล่องก็จะมี เราจะ เราแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ของในกล่องของในกล่องก็จะมี หน้ากากเชื่อมครับ สายดินสายเชื่อม แล้วก็แปรงขัด แปรงขัดลวดเชื่อมครับ เครื่องตัวนี้จะใช้กระแสไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ครับกำลังไฟจะอยู่ สี่จุดสาม Kva สามารถเชื่อมลวดได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ถึง สามจุดสอง มิลครับ
เดี๋ยวจะทดสอบตัวเครื่องให้ดูนะครับผม
เครื่องไม่ใหญ่น้ำหนักเบา ใครๆก็ใช้ได้ไม่ว่าจะช่างมืออาชีพหรือว่ามือสมัครเล่น ครับ วิธีการการ วิธีการใช้งานนะครับ หัวเชื่อมเราต้อง ต้องใช้ตรงขั้วบวกครับ สายดินเราต้องใช้ตรงขั้วลบครับผม
นี่
เราจะลองใช้ลวดเชื่อมขนาด สองจุด
หนึ่งสอง
มิลบอกว่า
สองมิลสองมิลนะครับ
ทางเอาอย่าพัก มีแบนนะ
มาดูซูมดูใกล้ๆผู้ผู้หมุน นี่ครับวิธีการใช้เราเสียบไฟนะครับ อันนี้คือ แล้วแต่ไฟที่เราสามารถจะใช้ได้สายไฟสามารถ ต่อมาใช้ได้ครับ การเปิดไฟนะครับเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ พอ พอเปิดแล้วก็มาดูตรงนี้ว่า เป็น เป็นหน้าจอดิจิตอลครับเราสามารถปรับไฟได้ว่าจะใช้แรงเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ เริ่มจากสูงก็ สูงสุดก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สาม แอมป์ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะใช้ก็ บางคนก็ใช้ไม่เป็นบางคนก็ใช้เป็นถ้ามืออาชีพหน่อยก็ เขาก็จะ รู้ว่าใช้ยังไงแต่ว่า มือใหม่ก็ ลวดเชื่อมหัวเชื่อมเราต้องใช้เป็นขั้วบวกสายดินจะใช้เป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองวิธีการใช้ให้ดู
ไหนมีมี ไป
ไปเท่าไหร่ อันนี้เราจะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้นะครับตู้เชื่อมPOLOนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ราคาหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ทางเราจะลดให้เหลือ สองพันสองร้อย บาทครับ แต่ไม่รวมค่าส่งนะครับผม
สนใจสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจร้านเพื่อนช่างนะครับผมหรือสนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า ห้า ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ